ดูวิดีโอของเราเพื่อจะได้เห็นสถานการณ์ตลกๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ในวิทยาลัย วิกกี้ที่รัก นั่นนายทำอะไรอ่ะ ผมมีบางอย่างจะบอกคุณ แต่ว่าผมตกหลุมรักคุณมานานมากแล้ว อะไรนะ ฟังก่อนนะ ผมจะให้ทุกอย่างที่ผมมีกับคุณ คุณจะเป็นความสุขทั้งหมดของผม อย่าพูดอะไรนะ หันไปดูนู่นสิ เฮ้ยเพื่อน นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางทีนายน่าจะคุยกับฉันนะ เออ นี่ผมอยู่ไหนเนี่ย เขาจริงจังปะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มานี่เลยที่รัก Professor จอห์นสันเขาเจ๋งที่สุดเลย เขาฉลาดแถมยังหล่อด้วย เขาต้องเป็นคู่ที่ดีมากแน่ๆ จัสมินเธอทำข้อสอบเสร็จแล้วเหรอ ไหนเอามาดูซิ ได้เลยค่ะ Professor งั้นมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง ข้อนี้ผิด ข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน ดูเหมือนว่าเรขาคณิตเนี่ยจะไม่ง่ายสำหรับเธอนะ โอ้ไม่ งั้นก็ได้ ครั้งหน้าหนูจะไม่พลาดอีกแน่ ว่าไงสุดหล่อ มันเยี่ยมเลย ตานั่นและผมสุดเท่ ทำไมผมต้องไปรักคนอื่นถ้าผมสามารถรักตัวเองได้ อืม ผมต้องให้กำลังใจตัวเองสักหน่อยละ ผมมีไอเดีย มันจะต้องหวานมากแน่ๆเลย เสร็จละ ว้าว นั่นมันจดหมายรักเหรอ โอ้ นี่มันไม่น่าเชื่อเลย และที่สำคัญมันเป็นเรื่องจริงด้วย มันน่าทึ่งจริงๆ สวัสดี เออ ได้โปรดไปไกลๆหน่อยนะครับ บางทีเราน่าจะทำความรู้จักกันนะ ไม่อะ บ๊ายบาย ผมเจ๋งเกินไปสำหรับพวกเธอ จัสมินสวยจังเลย ผมชอบเธอมากเลยล่ะ โอ้ ผมควรจะทำให้เธอรู้ว่าผมชอบกีฬาเหมือนกัน สวัสดี นายมาทำอะไรที่นี่น่ะ โรเบิร์ต ดูเหมือนว่านายควรจะมาเป็นสมาชิกของทีมเรานะ อะไรนะ ไม่ ชุดของพวกเราเหมาะกับนายมากเลย อ่าช่วยด้วย <laughs> ตอนนี้เขาก็รู้วิธีไปฉี่แล้ว <laughs> ฮ่านั่นตลกจังเลย เจมส์คุณหล่อมากเลย โอ้โถย แล้วคุณก็ตลกตลอดเลย เฮ้ย นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เราเลิกกันเถอะ ว้าว เกือบไปแล้ว งั้นเราถึงตรงไหนกันแล้วนะ คุณเลิกกับผมไง บาย เจมส์ เดี๋ยวก่อน เธอไม่สนใจฉันเลย แต่ผมรู้ว่าต้องทำไง ผมจะทำยาเสน่ห์ และนี่คือส่วนผสมสุดท้าย คุณฟอสเตอร์คะ ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เยี่ยมเลย ยาเสน่ห์ก็เสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่เทลงไปในแก้วกาแฟของเธอ เรียบร้อย จาขอบ ฉันเอาหลอดทดลองอันใหม่มาให้ เอ้ากาแฟ น่ากินจังเลย ฉันขอชิมหน่อยนะ อืม โอ้ มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ จาขอบ นายน่ารักจังเลย ไม่ไม่ ผมคิดว่าผมไปดีกว่า คุณทำได้เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ อิ้ว เดี๋ยว ช้าก่อน โอ้ไม่ ไม่เอาแล้วนะ งั้นมาทำความสะอาดคุณก่อน ทำไมอ่ะ ลุกขึ้นเร็ว ผมไม่อยากทำอ่ะ ฉันบอกให้ลุกขึ้นไง หมุนตัว ตอนนี้ก็เรียบร้อยละ นายจูบฉันได้ เออ ผมขอผ่านดีกว่า อะไรอ่ะ เฮ้ย ฮึม ดีขึ้นแล้ว พวกผมอยากเปิดล็อกเกอร์ตัวเองหน่อยอะ คุณตลกจังเลยที่รัก ผมอยากได้หนังสือ วิกกี้ วิกกี้ เฮ้ยอย่ามากวนพวกเราสิ อ๋อ มือผม โอ้ พวกคู่รักนี่มัน เราไปกินมื้อค่ำแสนโรแมนติกกันนะวันนี้ โอ้ไม่ พวกเขาเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย จูบกันอีกแล้วเหรอ โรเบิร์ต วิกกี้ มานั่งที่เลย ขอผมจูบคุณหน่อยนะ สุดสวย นี่หล่อเล่นปะเนี่ย คุณเริ่มทำกันได้เลย สวัสดีโรเบิร์ต ขอผมตั้งใจเรียนก่อนนะ โถ่เอ้ย สาวๆ ฉันน่าอายจังเลย เขามีสิ่งที่สำคัญกว่าต้องทำ ใช่ไหมล่ะโรเบิร์ต งั้นก็ได้ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ พอเลย นายต้องเป็นของฉัน หนุ่มนั้นหล่ออะไรขนาดนั้น ผมเบื่อและเหนื่อยกับเรื่องนี้จัง สวัสดีโรเบิร์ต แคโรล หยุดเลยนะได้โปรด โทรหาฉันนะ โอ้ไม่ นี่มันมากเกินไป ว้าว สาวคนนั้นสวยจัง เธอสวยจริงๆเลย เฮ้ย มองฉันนี่ ใช่ใช่ผมก็แค่ สวัสดีที่รัก นี่ของคุณครับ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รัก คุณหวานจังเลย หืม เยี่ยมเลยเด็กน้อย นายรู้ไหม ฉันชอบความสัมพันธ์ของฉันกับจัสมินมากเลย ดีใจด้วยนะเพื่อน ผมรู้สึกเป็นอิสระมาก ไปเจอเพื่อนได้ทุกคนที่ต้องการ กินอะไรก็ได้ที่อยากกิน นายโชคดีจังเลย ที่รัก นั่นคุณกินอาหารขยะอีกแล้วเหรอ มันไม่มีอะไรจะดีกว่าอาหารที่ทำจากที่บ้านนะ ฉันเอาข้าวโอ๊ตมาให้คุณ อ้ำอ้ำไม่ อิว เด็กดี นายบอกว่าอิสระเหรอ <laughs> จัสมินคุณสวยมากเลย ขอบคุณค่ะที่รัก เฮ้ย ขอฉันไปที นายนั่งตรงนี้ละกันนะที่รัก คุณฉลาดที่สุดเลย โอ้ ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลยที่มีคุณ แหม ความชอบของเราก็แตกต่างกันนะ สวัสดีครับที่รัก นี่ดอกกุหลาบของคุณครับ ว้าว ขอบคุณนะ นี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจังเลย นั่นคุณกินกลีบดอกกุหลาบเหรอ ก็มันอร่อยนี่ นายลองไหม ดอกกุหลาบที่น่าสงสาร งั้นกินให้อร่อยนะ ขอบคุณนะ วิกกี้ฟังผมนะ เรามาเดทกัน โอ้ ฉันไม่รู้สิ งั้นก็ได้ไซโย เธอเห็นด้วยกับผม ที่รักแต่งงานกับผมนะ อะไรนะ นี่นายล้อเล่นปะเนี่ย โอ้ไม่วิกกี้ เดี๋ยวก่อน แต่ทำไมอะ บางทีเธออาจจะไม่ชอบแหวน บอกเรื่องราวสุดโรแมนติกของพวกคุณได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน